โอเคครับ ต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมในส่วนของ quest นะครับ cancel stream นะครับผม quest เมื่อกี้เนี่ยครับผมของ Superflux นะครับผมก็เป็น cancel stream นะกด X เข้าไปแค่นั้นนะครับผมจบแล้วครับผมใช่ฮะไปที่ Clear Dashboard นะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับขั้นตอนกด X cancel stream นะครับผม well approve transaction นะครับผมจากทั้งหมดของเรานะครับ ก็เสียอีกนิดหน่อยนะฮะในการ approve โอเคครับ transaction เสร็จแล้วนะครับผม cancel เรียบร้อยแล้ว รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราจะไปกดรับ quest นะครับผมผมถือว่า quest นี้เป็น quest ที่ค่อนข้างทำง่ายนะครับผมหลายๆคนทำได้นะครับมันก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะครับผมในในส่วนของการทำงานนะครับก็อยากจะให้ลองทำกันดูนะฮะนี่เรียบร้อย cancel เรียบร้อยจบแล้วนะครับผมเรียบร้อย verify start quiz นะครับสุดท้ายนะครับผมคุณได้รับเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ all about โอเคจบแล้วแค่นั้นนะก็สำหรับ quest ทั้งหมดนะครับผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มัน quest ที่ค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับตัวคุณเองนะครับผมโอเคครับเรามาดู quest ตัวอื่นๆได้นะครับผมถ้าคุณอยากจะลองเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะครับผมของตัวคุณเองนะคุณก็ลองทำกันดูได้นะอันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์นะครับผมที่เราสามารถ connect นะครับผมใน layer layer สามนะ Twitter นี่ผม Twitter เรียบร้อย retweet นะครับผม retweet นี้เราต้องกด start ลองดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างให้เรา retweet นะครับ layer สามนี่ทำไปเรื่อยๆเขามีบอกเขามีอ่ามีโอกาสแจกของนะครับผมแต่นั่นแหละผมก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้รับอะไรจากมันมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมอรอสิบวินะครับก่อนที่เราจะทำ quest ต่อๆไปนะครับผมจริงๆก็ไม่ต้องรอสิบวิก็ได้นะ start quiz นะครับผมอ่า layer สอง roll up Arbitrum Arbitrum ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ซี อ่าเดี๋ยวเออผิดนะ option โอเค Ethereum เรียบร้อยครับเราได้ quest เรียบร้อย complete เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับผมที่เราถึงเลเวลห้าแล้วนะครับผมเลเวลห้าเราได้ achievement unlock นะครับผมซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับการที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม achievement unlock level ห้าซึ่งออยู่ไหนวะไม่ใช่หมดไปแล้วเหรอ in progress เอ่อฮะที่ทำไปทั้งหมดมี quest ที่ทำสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับผมก็เซ็งๆบ้างนะฮะก็ไม่เป็นไรอย่าไปเครียดมากครับอย่าไปเครียดมาก quest ทำเพื่อเอาสนุกนะฮะไม่ได้ต้องการที่แบบว่าให้ต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ไม่ใช่นะครับ bridge Ethereum to Arbitrum อันนี้ยังไม่ได้ bridge เออช่างแม่งเถอะค่อย bridge อันนี้ complete level ห้าแล้วนะครับผมเราก็สามารถทำได้ Upten use ในการใช้งาน Avalanche นะครับผมมันก็มีหลายอย่างนะครับถ้าเลเวลเราเลเวลถึงสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะสามารถทำได้หลายๆ quest นะครับผมก็อาจเป็นข้อดีข้อเสียในบางมุมมองของการใช้งานนะครับผมอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยมันก็เหมือนกับการอัพเลเวลไปเรื่อยๆเพื่อทำ quest ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมของตัวอ่า layer สามนะครับผมยังไงก็ตามก็ไปทำให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้รับโอกาสนะครับผมในการได้รับ quest นะครับผมมากมายขึ้นมานะครับผมก็อาจจะมีโอกาสลุ้นรับนะครับของรางวัลอีกมากขึ้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ